เอาเขายกยกเสา เขาก็ถือก็เต็มเลยบ่ที่ผ่า
โอ้
เสาลมต้นหนึ่งเสาที่หกต้น เช่นเฮ็ดเสาลมต้นหนึ่งเหลือที่ผ่าต้น เอาเนาะ
อืม
ปูมามือแดดปฏิไปมนปูมามันหายสามตัวนี่ละอยู่นี่ปูบ่เคยลูกแป้ง
ตรงคักเนาะปู
ปูก็บ่ได้ลูกแป้งนี่ใครเพิ่นสิให้ปูก็ได้ไปปูก็เฮ็ดเนี่ย
อืม
ก็สิว่าปูอวดที่ๆมันก็บ่แม่น
ค่ะ
อืม
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เลขสองตัวมันตรงกันกับเลขหลวงปู่สวง
งวดนี้
เนี่ย แต่ที่งวด มันพญานาคเอาไปแล้วจ้ะ
ก็ จำได้อยู่ครับ จังใดคือได้เขียนให้ข้าน้อยตัวนั้นล่ะปูที่ไปที่มา
โอ้โหแล้ว
ปูปู ปูมีสัมผัสอยู่หันคือได้จะไปจากพี่ครับปูมือนะ
อะไรนี่หันละ
ได้อยู่หันเป็นบ่
คนละโตกันอยู่กันยังบอกอยู่เลยมันคนละโต แต่มันลงท้ายตัวเดียวกัน
โอ้
ไอ้ปากกายังไงมั้ง
ครับ
เดี๋ยวมันสิบสี่ ครับ แต่มันเข้าตัดหลิงก็ได้ นี่ยังล่ะ ใช่มันยัง มันลูกมีเก่ามีศูนย์เก่าอยู่ มันคือแล้วแต่มันหาเนี่ยมันเห็นหกตัวมันหาโมโหตักตัดเอา
ครับ
แต่พูดอย่างนี้ที่ปีตัวเดียว
งวดวังหันวันเถาะ
แม่น
โอ้คือตรงครับแต่ละปู
มันคุณหายยังซี่
มือนี่วันเถาะ
ฮะ
งวดนี้
แม่
โอ้
หายทั้งที่ละ สิแม่บ่แม่บ่หูกูก็บ่หู
ครับ อืม ห้าศูนย์สี่กับหนึ่งห้า
เลยมือนี่นั่นต้นนั้นมันยัง มือ
เมื่อนั่นนั่น สองหกศูนย์กับศูนย์แปด
อืม ไปหุ่นเนาะ
ครับผม
ต้นนี้เรียกพุ่ม
อันนี้เรียกพุ่มอยู่นี่
แม่นั่นเลยพุ่มมัน
โอ้คนละโต
ละโต
อันนั้นพุ่มอยู่พุ่นมันบ่ปู
แม่น
ครับ
กูจะเห็นของเขา
ครับ
แล้วเขาก็บ่เคยเห็นปูเขาไปหรอก
ครับ
ปูก็ไปแบบสั้นละอีรุอีระอะไร เห็นบ่ดึงขึ้นมาไม่โยมบ่
อืม ครับผม
เออดึงขาลงเห็นบ่
ครับ
เบิกเอาเลยว่า นี่บ่ได้เห็น ให้เจ้าอาวาสเพิ่นสิให้เจ้าอาวาสเพิ่นก็ยังบ่เห็น
อืม
อืม เอานี่โยมนี่
เขียนเขียน
ห้าศูนย์สี่กับหนึ่งห้า
อืม
ห้าศูนย์สี่กับหนึ่งห้า
อืมเลขพุ่ม รถงัวรถ นิโก้
ครับ
เอาเขายกยกเสา เขาก็ถือก็เต็มเลยบ่ที่ผา
โอ้
เสาลมต้นหนึ่งเสาที่หกต้น เช่นเฮ็ดเสาลมต้นหนึ่งเหลือที่ผาต้น เอาเนาะ
อืม
ปูมามือแดดปฏิไปมนปูมามันใหายสามตัวนี่ละอยู่นี่ปูบ่เคยลูกแป้ง
ครับ
ปูบ่คือที่ว่าจะไอ้มองอื่นเพิ่นเด้อ คือว่าปูเพิ่นเฮ็ดให้ปูเห็นปูก็แนมเห็น
ครับว่างลงนี่รถปูว่างลงว่างนี่
อืม อืม
เดี๋ยวกล่อง มันสิเห็นหน้าปู
เออ
<laughs> ฟังปูเว้าไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อค่อยเบิ่งตัวเลขนะครับ
คือภูมิเพิ่นอยู่นี่ล่ะนี่เป็นภูมิธาตุเก่า
ซื้อซื้อผู้พุ่มหยังกับปูนี่
ฮะ
พุ่มพุ่มอยู่นี่ซื้อว่าปู
วัดไอ้ วัด
ปูดอนงัวเนาะ
อืมร้านงัว
ผู้ใดเฮ็ด เขามาได้บ่ปู
วัดวัดนิโค
ได้
ได้บ่ ข้าน้อยเขาไปได้บ่ปู
ได้
โอ้ยอดว่าเนี่ยจะแม่นผู้ใหญ่ห้าให้ผู้ขาด
ปูบ่ได้ บ่ได้เอาสาบวิเสียบ่ได้มีแก่หรอกเขามาอยู่แบบธรรมชาติ
เอ้าก็ ย่านปูย่านปู
ให้ผู้ขาทรมานโพดปูเอ้ย
เฮา เฮาก็ต้องระวังไว้ก่อนย่านปูเรา
จ้ะ
บ่บ่บ่
บ่อนุญาต
โยมมันก็ เขามาไหว้มาหยังประจำปูให้เขาที่นี่เขาก็บ่ฮู้ดอก
อ๋อ
ครับ
มีปูแนะนำเขาก็เลยมาไหว้มาหยังนั่นห้อยเขาขุดเห็นบ่น่ะเอาหลักขุด
ค่ะ อืม
อืมคุณ
ขุดอีหยังปู
นั่นเด้เป็นถาดเก่าตัวนั้นเขาลัก
โดนปี
บ่
ขุดเลย
โดนปีไปครับกู
อืม
โอ้จักสิว่าจังได๋แล้ว
เดี๋ยวมันคือยังส่งขุดใหม่ๆอยู่
มันลง บ่บ่ขุดต้นเดียว นั่นเด้เป็นถาดเก่าเพิ่นตัว
ประมาณ
ปูเจ้าค่ะ
ภูมิ
ปูมาอยู่นี่โดนแล้วบ่เจ้าค่ะ
ปูมาอยู่ตั้งแต่ก่อนเข้าพรรษาแต่ว่าพรรษาที่แล้วปูไปจำพรรษาซอยลูกศิษย์เจ้าอาวาสมาอยู่จังหวัดจันทร์
อืม
ปูก็กลับมาใหม่
อืม
ค่ะ
โยมเขาก็เป็นมนต์ปูมาจากบันดุง
อืม
โอ้ครับ
ก่อนพ่ออยู่บันดุง
ค่ะ
อยู่บันดุงก็ไปแตกบันดุง แม่ตะเคียน
อืม
งวดที่ออกอีหยัง แปดศูนย์สามบ่
โอ
แม่นบ่
้ ค่ะ
แม่นบ่ แปดศูนย์สามแม่ตะเคียนเนี่ยปูแปดศูนย์เจ็ดไอ้เจ็ดศูนย์สาม
แต่ แต่เหิงละปูแต่ก่อนออกพรรษาบ่
บ่โดนเลย รับแต่ก่อนสิมาอยู่พี่
งวดงวดที่มันออกแปดศูนย์สามแม่นบ่
อืม
เออแม่ตะเคียนเนี่ยปูเจ็ดศูนย์สาม
ครับปู
ครับ
อ่า ปูก็มาตั้งหลวงปู่สวงอยู่นี่
โอ้กระยอน
อืม
วายพากันวายเยอะ
เห็นอยู่เห็นอยู่เห็น
อืม
หลวงปู่สวง
อยู่ค่ะ เห็นอยู่
หลวงปู่
ปูก็มาตั้งหลวงปู่สวงอยู่นี่
ค่ะ
หลวงปู่สวงให้ตัวใดกับปู่
ปู่สวงรูปปู่สวงทูปเพิ่นให้แปดศูนย์สี่
ทูบหลวงปู่สวงให้แปดศูนย์สี่
ทูบอยู่นี่ให้หนึ่งศูนย์สี่
ค่ะ
ปูเห็น ห้าศูนย์สี่
เห็นตัวนี้เห็นบ่ปู่
แม่นแล้วสิบห้า
พิษกันแต่หลักร้อย
แม่น
แต่ว่า หลักหน่วยหลักสิบก็คือศูนย์สี่ตรง
ตรงกันเบิด
อืม
ตรงกันเบิดสามหม่องส้นการปูก็บ่เคยเห็นว่าหลวงปู่สวงกับผู้มีหนีเป็นต้นกัน
กันหมด
อยู่
อืม
เมื่อผ่าปลาวันที่สิบแปดวันนั้น
ของปู่
ค่ะ
ค่ะ
ของปู่สวงเนาะปู่สวงแปดศูนย์สี่บ่ปู่
แปดศูนย์สี่
เอาเขียนไว้น้ำกันนี่ละ
เลขทูบหลวงปู่สวง
เลขพุ่มเลขทูบอยู่นี่ หนึ่งศูนย์สี่
หนึ่งศูนย์สี่เอา
เลขทูบ
เอา
อืม
นี่
ถูบหนึ่งศูนย์สี่หลวงปู่สวง
อ่าเราพิจารณาเอาไปที่ปูเห็นห้าศูนย์สี่
นี่ตัวปู่เห็น
กับสิบห้า
ค่ะ
ตรงบ่
ตรงศูนย์
ตรงครับ
ตรงค่ะ
สี่ค่ะปู
แล้วโยมโยมว่ามันเหลือเสือบ่
เหลือเชื่อค่ะ
ครับ
เหลือเสือบ่
ค่ะ
อืมเหลือเสือบ่ นี่เห็นบ่ งวดที่แล้วมันให้ปูตัวเดียวสิบสี่
ค่ะ
ตรงคักเนาะปู่
ปูก็บ่ได้รูปแป้งนี่ใครเพิ่นสิให้ปูก็ได้ไปปูก็เฮ็ดเนี่ย กันสิว่าปูอวดที่ที่มันก็บ่แม่น
อืม
ค่ะ
อืม แล้วก่อนปูอยู่ศรีสะเกษ มองได้เขาก็ให้ปูไปเอาเบิดนั่นล่ะ
โอ้
อื
เป็นบุญผู้คา
ม
ปูสร้างวัดอยู่หันแล้วก็มอบให้เขา
ลูกหลานตัวเนี่ย
ทูบปู่สวงตัวใด
ปูก็ ออก
หนึ่งศูนย์
จากเจ้าอาวาสปูเบื่อปู
สี่แปดศูนย์ แปดศูนย์สี่
ครับผม
อืม
ถูกคุ้มถูกคุ้มนั่นหนึ่งศูนย์สี่
เบื่อชีวิตเจ้าอาวาสก็เลยอยากพักผ่อน
อืมบ่รับตำแหน่งยัง
อืม
ถูกภูมิ
เป็นมาเบิดหรอ
ปูก็เลยออกธุดงค์ออกบุญ
ครับ
ออกปฏิบัติแม่นบ่ค่ะปู
แต่ว่าปูซื้อบ่ได้
ค่ะ
ซื้อบ่ออกเพราะตัว
อันผู้ซื้อนี่
จ้ารถลอตเตอรี่มาเยอะนี่จ้าหรือบ่
อืม
ถ้าจิบเยอะนี่จ้าบ่ออกเพราะตัว ถ้าสวงบ่ให้เรียน
เอาใส่กล่องให้ เอฟ ซี ข่อยเบิ่งนะ ไว้กับตาปูก็ได้
บ่ทันได้โชว์ดิ
ปูก็ถือผ้าขาวปูสวง
ฟังปู่เว้าไปซะก่อน
ผ้าขาวปูสวงปูถืออยู่
ค่ะ
นั่น ปูฟังผ้าขาวปูสวง บ่แม่นดอกเดี๋ยวให้เบิ่งในโทรศัพท์ก็ได้ดอก
จาก